สวัสดีค่ะ <laughs> ความสุขของน้องเล็กนะคะ ได้ลงอ่างอีกแล้ว วันนี้ไม่ได้ไปทำงานนะคะ ให้น้องหยุดพักนะคะ พักเหนื่อยนะคะ หลังจากที่ทำงานนะคะ 3 วัน ที่มีรอบพิเศษนะคะ วันนี้แม่จิ๋มก็เลยให้นะคะ ลูกสาวแล้วก็พี่บัวพักนะคะ ลางานไป1วันนะคะ วันนี้ เต็มที่เลยลูก หลังจากที่ทำงานมาเหนื่อยๆนะคะ 3 วันนะคะ รอบพิเศษนะคะ วันละ3รอบนะคะ วันนี้ก็ให้นางนะคะ รีแลกซ์นะคะ อยู่กับอ่าง <laughs> โอ้ ดูน้ำพอง น้ำพอง Spider Girl <laughs> ดูนะคะ เล่นด้วยกินด้วย ใครจะมีความสุขเท่าบ่อพลอยเนี่ย ใครจะมีความสุขเท่าบ่อพลอยนะคะ พี่ๆอิจฉาตาร้อนแล้วเนี่ย พี่ๆอิจฉาตาร้อนแล้ว อ่ะดูทำนะคะ โอ้ย น้ำเปียกแม่จิ๋ม โอ้โห ดูนะคะ อ๋อ <laughs> ดูมือน้อยๆควานหาอะไรนะคะ แม่ๆขา ดูตา ดูตา <laughs> ควานหาอะไรลูกสาวดูนะคะ อ่ะพ่อดูละ ดูพ่อดูนางเล่นอะไรดูนะคะ อุ้ย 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 ไม่พอใจ อุ้ย เอาไม่ได้นะคะ อุ้ย นางไม่พอใจ ดูนะคะ แม่ๆขา โอ้โห โอ้ย บ่อพลอยเอ้ย <laughs> เล่นอะไรลูกนี่ ดีไม่ว่าดี ดูเล่นดีไม่ดี เอ้ย เล่นดีๆชอบนะ เล่นดีชอบ เอา เร็วพ่อเร็ว นู่นนู่นดูเล่น โอ้โห โอ้โห ได้ชื่อ เส้น โอ้โห โอ้โห อีกเอาเข้าไปลึกๆ ดูนะโยม นะคะ บ่อพลอยเล่นอะไรอย่างเงี้ยลูกมันจะเหลือไหมนี่ดูเล่นดูเล่นโอ้ย ไปเอาพี่บ่อทองลงมาเลย เฮ้เฮ้เฮ้เอาเข้ามาอีก โอ้ยสุดยอดเลยบ่อพลอย เออ พ่ออีกแล้วพ่อ ความสุขของหนูห้ามยุ่งห้ามยุ่ง ความสุขของหนูห้ามยุ่งห้ามยุ่ง โอ้ โอ้เดี๋ยวพี่โบทองเขามาเล่นด้วยลูก เอา บ่พอ นี่ไม่พี่บ่อทองเขาเล่นด้วยดูนางไม่ให้พี่บ่อทองลงนะคะดูดา เอาพี่บ่อทองเข้ามาทางนี้ลูกมาเร็วมาเร็วดู <laughs> แล้วพี่เขาจะลงตรงไหนเนี่ย จะให้พี่เขาลงตรงไหน จะเข้าทางไหนหนูก็ดันไว้หมดน้องพลอยทำไมเป็นคนอย่างนี้ บ่อพลอยเอามาพี่บ่อทองลงมาลูกมาดูนางไม่ให้พี่ลงนะคะ บ่อพลอยให้พี่บ่อทองเขาเล่นหน่อยลูก เล่นคนเดียวไม่สนุกนะคะ เล่นคนเดียวไม่สนุกค่ะนะคะให้พี่เขาลงด้วย โอ้โห โอ้โห พี่เขาเล่นหน่อย พี่บ่อทองบอกพี่เขาเล่นหน่อยอุ้ยอุ้ยอุ้ยนางไม่ยอม <laughs> ครูเสียงครูพี่บ่อทองไว้เลยนะคะนางบอกไม่ยอมดูนะคะ เอา ดูนะคะแม่ขาดูนะคะนี่ นี่โอ้โห ว้าวว้าว ว้าว น้ำพองเลย โอ้โหดูนางไม่พอใจนางไม่พอใจนะคะอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่พอใจ หมอพลอยทำไมเป็นคนอย่างนี้ลูกให้พี่เขาเล่นหน่อย นี่โอ้โหโอ้โหว้าวพี่บ่อทอง <laughs> นี่ โอ้โห มีความสุขสนุกใหญ่เลยอุ้ยดูตาเหลือกๆตาเหลือกๆให้พี่เขาเล่นหน่อยลูก สุดสวยให้พี่เขาเล่นด้วยลูกโอ้ยดูพี่บ่อทองน่าเอ็นดูมากนะคะได้ลงอ่างกับน้องนะคะมีความสุขที่สุดเลย มีความสุขที่สุดเลยดูน้อง หนูแบ่งให้พี่เขาลงหน่อยลูกโอ้ย <laughs> ดูน้องเล็กน้องพี่บ่อทองไม่ต้องแบ่งน่ะนั่นน่ะ โอ้โห ดูนะคะดู โอ้ยบ่อพลอยทำไมหนูเป็นคนอย่างเงี้ย <laughs> ให้เขาเล่นน้อยพี่บอกว่าขอพี่น้อย เบียดพี่เขาอยู่นะที่ออกจากกว้างนะคะ ไปเบียดพี่ไม่ให้มาลงอ่างโอ้ย โอ้ยสงสารเนี่ยดูพี่บ่อทองนะคะนางดันไว้หมดเลยทำไมบ่อพลอยเป็นคนอย่างนี้บ่อพลอยทำไมเป็นคนอย่างนี้สิแล้วพี่ลงมาตรงไหนนั่นฮะ น้องพลอย บ่อพลอยลูกเป็นลูกเป็นน้องอุ้ยอุ้ยอุ้ยโมใส่แม่จิ๋ม <laughs> แม่จุดมากนะคะโมใส่แม่จิ๋มเลยนะโอ้โห ธรรมดาซะที่ไหนลูกสาวแม่คะ แบ่งพี่เขาเล่นหน่อยลูก อุ้ยอุ้ยอุ้ยแล้วพี่เขาจะโอ้โหดูนะคะ ไหนพี่บัวทองเลยนะคะพี่บัวทองเข้ามาใหม่ทางนี้ลูกมาดูนางไม่ให้ลงโอ้โหดูนะคะโอ้ยน่าเล่นคนเดียวทีนี้ไม่มีเพื่อนเล่น โอ้ พี่เขาลงได้แป๊บนะคะเพราะว่าไม่มีที่ลงนะคะน้องเบียดนะคะก็เลยลงไปแล้วออกไปแล้วนะ <laughs> อ่ะสำหรับคลิปนะคะก็ขอความน่ารักของเด็กๆนะคะบ้านปิ่มเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับคลิปสวัสดีนะคะเอ้ยเด็กน้อยจงอ่ะ